สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะพามาดูกล่อง psi ของรุ่นเก่านะครับ OKx นะครับรุ่นนี้ ผมจะแปลงร่างให้มันเป็นไทแซดแต่ทีนี้ วันนี้เนี่ยผมไม่ได้มาแปลงร่างนะครับแต่ผมจะมาบอกวิธีการต่อสายนะครับจาก USB CH สามสี่หนึ่ง นะครับ คือมีช่างหลายๆคนแล้วก็มี เพื่อนๆที่อยากจะเรียนรู้นะครับผมเพื่อนๆที่อยากจะเรียนรู้มาถามนะครับมาถามว่าการต่อสายเนี่ยต่อสายระหว่างตรง USB CH สามสี่หนึ่ง เนี่ยต่อเข้ากับข้างหลังนะครับเข้ากับข้างหลังของกล่อง psi เนี่ยเขาต่อยังไงนะครับ คืออย่างนี้นะครับผมผมจะบอกง่ายๆเลย ไอ้ด้านนี้ที่เราต่อกันเนี่ย มันจะมี jumper ตรงนี้นะครับเดี๋ยวผมจะดึงตัวนี้ออกนะ jumper ตัวนี้ถ้าหากว่ามันดึง jumper ตัวนี้ออกนะครับ ตรงนี้เขาเรียกว่า jumper เนาะดึงออกมามาเสียบด้านนี้มันจะไม่เป็นการต่อ peer to peer มันไม่ไม่เชื่อมระหว่าง USB ตัวนี้เข้ากับกล่องตัวนี้นะครับมันจะเป็นการเชื่อมพวก ไอ ซี ต่างๆนะครับ แต่ถ้าหากว่าเราจะต่อเชื่อมนะครับต่อสาย อของ USB ตัวนี้เข้ากับกล่องรุ่นนี้นะครับเราก็ทำการดึง jumper มาไว้ตรงนี้มันก็จะเหลืออยู่สี่ pin อยู่สี่อันนะครับ เหลือ pin อยู่สี่อัน pin อยู่สี่อันนี้ให้เริ่มจากตรงนี้เลยนะครับ pin แรกตัวนี้ก็คือหนึ่ง สอง สาม สี่ อันที่สี่นี่ไม่มีความหมายนะครับถ้าเราต่อไปถ้าสมมติว่าเราต่อ pin ตัวนี้นะครับตัวที่สี่เนี่ยถ้าต่อปุ๊บเวลาเราเสียบเข้าเข้า USB กับคอมไฟมันจะขึ้นตรงนี้เลยนะครับแต่เราไม่ต้องต่อนะครับถือว่าเราแค่ต่อแค่สามเส้นนะครับก็มีสาย ที เอ็กซ์ ดี อาร์ เอ็กซ์ ดี แล้วก็ ground ground เนี่ย ต่อพ่วง ground ชน ground เลยอันนี้ ground นะครับ ground คือตัวที่สามนะครับเอาง่ายๆตัวตัวนี้ปัดทิ้งไปเลยนะครับ ก็มาเป็นตัวนี้นะครับตัว ground ตัว ground ก็ ground ชน ground ถ้าวิธีการต่อก็คือ ground ชน ground นะครับ ground สีดำนะ ground ชน ground จำให้ได้นะครับ ground สีดำเนี่ย ground สีดำไอ้สายอันที่สี่เนี่ย pin ที่สี่ไม่ต่อเลยนะครับ pin ที่สี่เนี่ยห้าโวลต์ไม่ต่อเพราะว่า วิธีการแปลงร่างนี่เราจะต้องกดเฟิร์มแวร์เข้าไปจากนั้นเราค่อยเสียบปลั๊กใช่ไหมครับจากนั้นเราก็เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้ไฟจากจากการเสียบปลั๊กเข้าไปนะครับ วิธีตรงนั้นผมก็เคยทำคลิปสอนไปแล้วนะครับผมแล้วทีนี้ในการเสียบตรงนี้นะครับสำหรับคลิปนี้นี่ผมจะสอนว่าเสียบยังไงนะครับ คือ ground นี่ก็คือ ground ชน ground นะครับเดี๋ยวไปชนตรงตรงไหนของกล่องผมจะบอกนะวิธีการวิ่งเข้ามาชนก็คือกล่องของ psi รุ่นเก่าเนี่ยมันจะมีตรงนี้นะครับตรงคำว่า Up Load ตรงคำว่า Up Load ตรงนี้นะครับมันก็จะมีเราเริ่มนับตั้งแต่ตรงนี้นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่เหมือนกันเหมือนกับตัวนี้ เหมือนกับตัวนี้ นะครับตัวนี้ก็คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วพลิกมาดูนะครับ พลิกมาดูปุ๊บนะจะเห็นเลยนะครับ ที เอ็กซ์ คืออันที่หนึ่ง อาร์ เอ็กซ์ คืออันที่สอง ground คืออันที่สาม ห้า วี ไม่ต้องไปวุ่นวายมัน อันที่สี่เนี่ยเวลาเสียบเข้าไปด้วยไฟมันจะเข้า มันจะผิดขั้นตอนในการแปลงร่างนะครับ แล้วทีนี้ในกล่องนี้นะครับ ในกล่องนี้ ในกล่อง psi เนี่ยมันก็จะเริ่มนับจาก หนึ่ง สอง สาม สี่ แต่มันจะไม่เหมือนกับใน USB CH สามสี่หนึ่ง นะครับ อ่า CH สามสี่หนึ่ง ตัวที่หนึ่งเนี่ยจะเป็น ที เอ็กซ์ ดี แต่ในกล่องของ psi ของเราอันที่หนึ่งจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ ดี อ่า มันก็จะเป็นการสลับกันนะครับ อันที่สองเป็น อาร์ เอ็กซ์ ดี ของใน USB นะ เห็นไหม อาร์ เอ็กซ์ ดี นะครับ เนี่ยดูนะครับ อาร์ เอ็กซ์ ดี นะครับ แต่ในกล่องจานดาวเทียมรุ่นเก่าของเราตัวที่สองนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาปากกาชี้ให้ดูนะครับ ทีนี้ในกล่องตรงนี้นะครับผมจะจับไว้อย่างนี้นะ ในกล่องตัวนี้นะนะครับ ดูใหม่นะครับ เนี่ย ที เอ็กซ์ นะครับ ตัวนี้ไอ้สามเส้นนี่เป็น jumper เนาะเราไม่ต้องไปวุ่นวาย เราเริ่มตั้งแต่ หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ ที เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ ตัวนี้คือช่องที่หนึ่งนะครับ ส่วนช่องที่หนึ่งของกล่องจานดาวเทียม มันจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ เราเอา ที เอ็กซ์ ตัวนี้มาเชื่อมกับ อาร์ เอ็กซ์ อ่า ช่องที่สอง อาร์ เอ็กซ์ ดี ตัวนี้นะครับ ช่องที่สองของใน USB CH สามสี่หนึ่ง นะครับ ช่องที่สอง อาร์ เอ็กซ์ เอามาเชื่อมกับ ที เอ็กซ์ อ่า เข้าใจไหมครับ เพราะว่าในกล่องจานดาวเทียมรุ่นเก่า psi เนี่ย รุ่นเก่าเนี่ย มันจะเป็น อ่า อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ อ่า อาร์ เอ็กซ์ ดี ที เอ็กซ์ ดี ground แล้วก็ ห้า วี ห้า วี อย่าไปสนใจมัน ground ก็ต่อตรงอยู่แล้ว ground ก็วิ่งไป ground เลยตัวที่สามนะครับ ตัวที่สาม ground วิ่งไป ground แต่ตัวที่หนึ่งกับตัวที่สองนี่แหละ เราเราจะต้องอ่าอย่างงงตรงนี้นะครับ ตัวที่หนึ่ง ที เอ็กซ์ นะครับ มาต่อ อาร์ เอ็กซ์ อ่า อันที่อันที่สองนะครับ pin ตัวที่สอง อาร์ เอ็กซ์ มาต่อ ที เอ็กซ์ ของกล่องนะครับ เนี่ยเส้นอ่าปุ๊บผมจะพลิกมาตรงนี้ปุ๊บพลิกมาอ่านี่นะ เห็นนะ เห็นชัดเจนนะ เห็นนะอ่าเดี๋ยวผมจะพยายามให้มองชิดตรงนี้นะอ่าดูนะครับ นี่นะครับ นี่นะ นี่นะ ทีนี้การเสียบนะครับ เดี๋ยวผมจะขยับตรงนี้มานิดนึงนะครับ การเสียบนะครับ ไอ้ตรงนี้เห็นไหมตรงนี้เขาเรียกว่า อาร์ เอฟ นะครับ อาร์ เอฟ หรือช่องเสียบสายสัญญาณจากจานดาวเทียมเข้ามาเข้าเข้ามาที่ตรงนี้นะครับเขาเรียกว่า อาร์ เอฟ อาร์ เอฟ ตัวนี้นะครับ ตรงนี้มันอยู่มุมด้านนี้เริ่มตั้งแต่มุม อาร์ เอฟ ตรงนี้นะครับเป็นมุมที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตรงนี้ตรง Audio นะครับสองตัวแล้วก็ เอ วี อยู่ตรงนี้นะครับ ไอ้สายอีกด้านหนึ่งนะครับที่มาเสียบนะครับ ตัวสีแดงนะครับ ดูนะผมจะเสียบเข้าไปเลยแล้วกัน เสียบเข้าไปเลยนะ ปึ๊บนะครับอ่าพลิกมันอย่างนี้เข้าใจเนาะ นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ช่องพินที่หนึ่งก็คือนะครับ ที เอ็กซ์ ตัวนี้นะ ที เอ็กซ์ ดี มันจะมาเสียบตัวสีแดงตัวนี้มาเสียบเข้ากับ อาร์ เอ็กซ์ ดี นะเพราะว่าของในกล่องจานดาวเทียมคือ อาร์ เอ็กซ์ ดี นะครับ ตัวนี้ของ ซี เอช นะครับ USB ซี เอช สี่ สามสี่หนึ่งเนี่ยมันจะเป็น ที เอ็กซ์ ตัวนี้เป็น อาร์ เอ็กซ์ สีขาวนะครับช่องที่สองตัวนี้จะเป็น ที เอ็กซ์ แต่ของ USB ตัวนี้มันจะเป็น อาร์ เอ็กซ์ นะครับเขาเรียกว่าจะไขว้กันนะครับไขว้กันนะครับการไขว้นะครับ ไขว้ ผมเคยต่อลองดูนะครับ ผมลองดูว่าเอาสีแดงตัวนี้นะครับ ที เอ็กซ์ ตัวเนี้ย มาเสียบกับ ที เอ็กซ์ ของกล่องจานดาวเทียม ที เอ็กซ์ ตัวนี้มันมันมันอยู่ pin ที่สองตัวนี้ ที เอ็กซ์ ของ USB มันอยู่ pin pin ที่หนึ่งเอาไปต่อด้วยกันโดยตรงเลยนะครับต่อโดยตรงลองดูเสียบเข้าไปนะครับบางทีเครื่อง hang เครื่องคอม hang เลย บางทีไม่ hang แต่มันพอกดเฟิร์มแวร์กดปุ๊บโหลด Data เข้ามาปุ๊บมันไม่อัปโหลดมันก็จะนิ่งมันเหมือนกับว่า ไม่มีการเสียบสายมันก็มองไม่เห็นนะครับพอผมสลับมาอย่างนี้นะครับสลับมาอย่างที่เราพูดกันมาก่อนหน้านั้นนะใช้ได้เลยพอกดปุ๊บเสียบปลั๊กปุ๊บโหลดปุ๊บไปเลยตามขั้นตอนเลยนะครับแต่พอสลับปุ๊บไม่ได้ นิ่งบางทีก็คอม hang เลยนะครับเป็นซะอย่างนั้นนะอ่าต้องบอกให้เข้าใจกันเนาะ อ่านี่แหละครับจะเป็นลักษณะนี้นะครับ ส่วน วิธีการ แปลงร่างนะครับผมก็ได้สอนไปในคลิปก่อนก่อนหน้านั้นแล้วเดี๋ยวผมจะ ตั้งนะครับตั้งคลิปให้ให้ดูช่วงท้ายท้ายคลิปของตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมจะตั้งขึ้นมาใน ช่วงท้ายท้ายคลิปนะครับจะตั้งให้ดูว่าการแปลงร่างทำยังไงนะครับผม อ่าโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณมากๆเลยนะครับผมยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ